สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับอุดรอุดรนะ พอดีผมมาประมูลเอ่อเศษซากคุรุภัณฑ์พร้อมรถยานพาหนะนะครับ อ่าเราได้รถกระบะสามคันแล้วเครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำจะเป็นซิก จะเป็นเอ่อไคแม็กไคแม็กของของของล็อตนี้นะครับ หัวกระบะมิตซูที่ เอฟ ซี เราพี่น้องเราใครกำลังตามหานะสวยกิ๊บเลย หัวพร้อมกระบะเครื่องก็มีนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย สวยสวยคันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นสไลด์ก่อนนะฮะเดี๋ยวให้เขาจัดการ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันเบื้องต้นนะนี่คือเบื้องต้นนะ เอาดูครับ รอบคัน ใครต้องการหัวกระบะมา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  มาชิ้นละ หมื่นหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับมามา มาคุยกันนะครับหัวกระบะนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู อีกสองคันเป็น Isuzu กับไมตี้แต่ล็อตนี้นะครับที่ผมตอนนั้นผมประมูลได้เยอะมากน่าจะประมาณสิบกว่าคัน แต่ จะขั้นกว่า สิบหกคัน แต่ที่นี่เขาไม่ให้เอกสาร จะเป็นรถเอ่อมันเป็นกรมทรัพยากรน้ำนะครับ จะเป็นรถที่ไม่ได้ให้เอกสารนะ แฟ้มแฟ้มแฟ้มมานี่ อ่ะมาดู เนี่ย ดูฝั่งนี้ครับ แล้วก็นี่อีกสองคัน เป็นไมตี้คันหนึ่งแล้วก็ชีฟอาร์ซีประตูคันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะให้ช่างก๊อฟกับช่างอาร์ต ย้ายกลับเอามาดูมาดูมาดู เอาดูนี่ครับ เนี่ย สวยนะรถสวยกิ๊บเลยรถสวยๆนะครับ รถสวยนะฮะเป็นที่หัวกระบะสวยอะไรสวยเครื่องก็สวยแฟ้มเปิดเครื่องดิ เปิดเป็นหรือเปล่า ก็มันจะมีล็อกอยู่ข้างในตรงนี้ เออเห็นล็อกไหม กดล็อกขึ้นเดี๋ย กำลังเอา มาหัดครับ ให้ได้รู้เรื่อง นี่ไงล็อกล็อกอยู่ตรงนี่ไงนี่ไงตรงเนี้ย เอามือไปแตะ ลงข้างล่างนี่ไง เออยกขึ้นกดแล้วยกขึ้น เออเนี่ย เครื่องสวยมาก กระปุก power ด้วยนะครับ นี่ดูหัวดูกระบะ ดูภายนงภายในครับรถประมูลก็จะเป็นลักษณะนี้ดูภายในดิ ภายในสวยกิ๊บเลยนะครับเสียดายเสียดายที่เขาไม่ให้เอกสารสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ ไม่ได้ต้องการเรื่องเอกสารทักหาผมแล้วนี่อีกคันหนึ่งครับเป็นชีฟอาร์ เปิดเหมือนเดิม นี่ก็สวยหัวกระบะสวยครับ ไม่มีเอกสารก็คันละไม่แพงครับสี่หมื่นกว่าบาท สี่หมื่นเก้าอะไรอย่างเงี้ย ดู power ด้วย ขับได้วิ่งได้คันละสี่หมื่นเก้ามาเลยสองคันเนี้ยไมตี้ก็ได้ ที เอฟ อาร์ ก็ได้ทำให้ขับได้วิ่งได้ครับคันละสี่หมื่นเก้าครับ มาเลยครับ มาเลยครับคันละสี่หมื่นเก้าครับ เดี๋ยวผมทำให้ขับได้วิ่งได้เลย ใช่ไหมแฟมขับได้ไหมละสภาพนี้
ได้
ได้ไม่เหลือครับ เดี๋ยวจัดการให้นะแฟมเนาะนี่ลูกชายนะครับ ลูกชายผมคนกลาง
รถคันนี้ขนช้างด้วยนะ
รถคันนี้ขนช้างนะ <laughs> รถขนช้างครับแฟมบอก อ่า เดี๋ยวเขาเอาขึ้นนี่เสร็จ เดี๋ยวผมพาไปดู ปั๊มน้ำไอ้เครื่องสูบน้ำนะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำจะอยู่ในห้อง เออนี่ก็น่าจะอีกไม่นานครับ รอว่าจะเป็นล็อตไหนที่เขาจะประมูลออกเราต้องรอนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็ลักษณะแบบเนี้ย ผสมปนเปกันไปครับ รถถือว่าสวยนะ เพราะว่ามันจอดในร่ม ถือว่าสวยนะสภาพนี้จริงๆเอาแบตเตอรี่ใส่สตาร์ทติดเลยนะเนี่ยไม่เหลือครับ ทั้งสองคัน
ล่างออกงามเลยด้วย
อะไรก็แฟม
ล่างออกงาม
ล่างออกงามเลย อืม ลูกชายผมทับบอกถ้าล้างออกสวยเลยครับ ล้างออกงามเลย <laughs> ภาษากาฬสินธุ์ครับล้างออกงามเลย อ่ามาดูฝั่งนี้ต่อครับ เขาขึ้นเสร็จหรือยังไม่รู้ แล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู เอ่อ พาเข้าไปดูเครื่องสูบน้ำนะฮะ นี่เขาวินออกมาแล้ว จะลากขึ้นแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเครื่องสูบน้ำนะ อ่ะ เดี๋ยวดู พาดูเขาลากขึ้นก่อน ดูครับ เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ยิงถาดมาแล้วก็จะลากขึ้นครับ ลากขึ้นเสร็จแล้วก็จะไปขนของขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ไอ้ล้อฟังนั่นมันหนุนในแก้มฟังพุ่นบ่เบิ่งดูเดี๋ยวแก้มเสียหาย ตกลงบ่ล่ะพ่อจะบดนี่หรออ๋อพอดีเลยไหมหนุนบ่ฮะหนุนในเฮ็ดจังไดบัดนี้ก๊อปก๊อปมาดึงสามขาออกดิสามขาฟังนี่มันจะนุนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมดูช่วยเขาแป๊บเดียวนะครับอ้าวมาดูเครื่องสูบน้ำครับ มามามาจังหวะผมคิดว่าเอาสองตัวขึ้นท้ายแล้วก็ลัดเลยอ่ะนี่มาดูมาดูมาดูกำลังหาวิธีที่จะเอากลับบ้านครับฟับเนี่ยเครื่องสูบน้ำครับ สวย ครบ เครื่องครบครบนี่ดูครับ ภายนงภายใน เดี๋ยวให้พ่อแล้วมาอ่านมึงดูเจ้าขั้นใดขึ้นได้ขึ้นได้จะขั้นก็ยังดีให้มันเหลือหน่อยลงจังสินะครับ
สอง
อันนี้ส่วนประกอบมันสอง
ก็กับพากันโยกออกที่นี่วะ
ใช่แล้วอันนี้มันออก
ดู ใหญ่มาก พวกคอต่อพวกอย่างมันนี่บ่พี่
นี่นี่จำนี่ค่ะ
ไม่ใช่นี่
ใช่ค่ะเขาขายเขาขายตามสภาพ
อืม
มันมีแค่นี้ค่ะ
ครับ แต่ว่าเครื่องก็น่าจะติดอยู่เนาะ ติดอยู่เนาะ
ไม่แน่ใจ เพราะว่าลองถามมันแล้วมันก็สูราคาสองบ่ไหว
<laughs> อืมครับผม
แล้วมันก็ตากแดดเนาะแบบใส่งานมันก็ตั้งไว้
ดูครับ สุดๆ เครื่องสูบน้ำรถนี้ เดี๋ยวไปถึงร้านเดี๋ยวเราไปคุยกันครับที่ร้าน นะฮะ โอ้ เยอะจัด เยอะจริง เครื่องอะไรบ้างยังไงบ้างเนาะนี่ ตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่องขมิ้นมั้งฝั่งนู้น ขมิ้นเล็ก ไม่รู้เครื่องอะไรบ้างเลย เดี๋ยวลองวางแผนกัน พ่อ พ่อเนาะเอาไอ้ เครื่องสูบน้ำขึ้นได้จักตัวสองตัวบ่ ฮะ ขอสไทยรีโวลากไป ไอ้ก็คิดยูแผนนั่น ฮะ
ว่านักอะไรก่อนไทยนี่อยู่
ขอสไทยรีโวค่อยๆแล่นไปข้านไปเรื่อยๆ
ไปกันได้ก็ลากรถ
แต่ค่ามันยางมันระเบิดดิ เอาลากรถดีกว่า หืม ได้ตัวหนึ่ง
คันสิลากต้องเช็คล้อกันก่อน
ขึ้นรถพ่อ ขึ้นไล่ขวางได้ตัวหนึ่ง อันนี้พ่อลองเอาเขามาดูไล่ขวางเขาจะเอาขึ้นแบบใดชีวินขึ้นแบบใดบ้างเนี่ย ฮะ ลอกหลังตูดขึ้น พ่อคิดว่าได้มันบ่อ่าเดี๋ยว วางแผนว่าจะเอากลับยังไง เนี่ยครับ แต่ละตัว ในนี่ละ ดูครับ กำลังดูนี่ละเอาเอานี่ละครับมันจะง่ายเพราะมันเป็นพื้นปูน กำลังคำนวณกันว่าจะขึ้นยังไงครับโอ้ดูตัวนี้เด ตัวนี้จะเอาไปยังไงเนี่ยผมดูอยู่เนี่ย ยากเลยแหละตัวนี้ โอ้ยสุดๆเอาโอเค เดี๋ยวดูก่อนปรึกษากันก่อนว่าว่าจะขึ้นอย่างไรครับผม อ่ะครับอย่างน้อยๆก็ขึ้นไปได้สักตัวหนึ่งครับก็ยังดีนะ ให้เอ่อวันพรุ่งนี้ให้มันเหลือน้อยลงให้มันเหลือน้อยที่สุดอะนะครับ ย้อนแสงเริ่มมืดแล้ว อ่า ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะแตกพ่อกาว่าเอา ส่วนนี้ลงแล้วก็ แบะลงแล้วก็ลัดลงคือเกาเข้าเลยก็ได้บ่เป็นหยัง พอคำนวณเลย เอามาดูจะขึ้นยังไงครับ ให้พ่อเขามองเขาคำนวณ เข็นไปอีกเข็นไปใกล้ๆไป น้ำหนักมันน่าจะอยู่บนถาดอยู่ ไป เบาเบาเบา น้ำหนักจะอยู่บนถาดไหมเนี่ย มันจะเหมือนที่เราคิดไหม ฮะ
ได้ตลอดมันว่าสิข้างวะ แบบรัดไปสิก็ได้นี่
จังว่า ข้างบ่อาจ เอาเชือกมาดึงมึงดินั่นเชือกอ่ะดึงมึงดู
วัดวัดเลย โอ้
<laughs>
ยวัดด้วยสายตาเนาะวิศวกะครับ
วิศวกะ บ่แม่นวิศวกรนะวิศวกะเลย เอาดูครับ
เรียกตันนะเด็ก
เห็นบ่มันบอกแล้วหลอกมันไม่ซื้อ ได้อยู่ครับรอบขึ้นข้างไปพอดี ว่าแว่นจะซื้อนี่ครับ
กะลองเมืองถ้ารอมันยังอยู่กะถ้าเอาไปได้ก็เอาเอาไปไม่ได้ก็เข็นลงไปมาเอามือหลัง เครื่องมีแต่สวยๆเพราะว่ามาเก็บไว้ในร่ม นี่ครับเครื่องที่ยังสมบูรณ์แบบที่ใช้งานได้พวกนี้สมบูรณ์แบบใช้งานได้เนื้อเครื่องยัง ใหม่ๆแกะกล่องอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่สงสัยล็อตนี้พอล็อตนี้เข้ามาปุ๊บก็ต้องประมูลขายล็อตนั้นออกเป็นเรื่องธรรมดาครับของส่วนราชการเนาะ จะเป็นแบบนี้ครับส่วนราชการนะครับ เอาลองดูจะขึ้นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะขึ้นยังไงครับ แม่นยังห้อนบ่ เอา
เสียนตำเสียนตำ
เสียน เสียนไม่เสียนไม่ได้เสียนลวด ดูเขาจะเอาขึ้นยังไงครับ อ่ะในระหว่างที่เขาเอาขึ้นผมพาไปดูรายละเอียดท่อไป เดี๋ยวถึงร้านถึงร้านแล้วผมจะทำรายละเอียดลงให้หมดทุกตัวเลยนะ แล้วก็จะให้ทีมงานช่างเราสตาร์ทเครื่องให้หมดทุกตัวนะครับอย่างน้อยๆให้เครื่องติดไว้ก่อนนะในล็อตนี้นะครับให้เครื่องสตาร์ทติดแล้วเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับว่าอะไรจะเป็นยังไงขอให้เครื่องติดก่อนนะครับ ก็ในลักษณะ ที่ผมมองคำนวณตอนนี้นะฮะ ถอดชุด ถอดชุดปั๊มน้ำออกเอาเครื่องปั่นไฟวาง จบเลยไหม คิดเหมือนผมไหม เอฟ ซี เราพี่น้องเราคิดเหมือนผมไหม ถอดเครื่องปั๊มน้ำออกเอาเครื่องปั่นไฟวางแทนขอแค่เครื่องติด จบเลย ทำเป็นเครื่องปั่นไฟไปเลยไม่ต้องมาทำเป็นเครื่องปั๊มน้ำเอาจริงๆนะผมคิดแบบนี้ตอนที่ผมประมูลน่ะนะฮะ เนี่ยอย่างตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหปั๊มน้ำ สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ถนัดทางด้านฝั่งนี้ก็มา มาเอาไปใช้แต่สำหรับเอ่อ ที่ใครชอบไปทำเป็นเครื่องปั่นไฟก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าผมคิดหนักไอ้ตัวใหญ่เนี่ยผมจะเอากลับยังไงมองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีก <laughs> มองแล้วมองอีกอยู่เนี่ยจะกลับยังไง <laughs> ปวดสมองเลยนะเอาตรงๆดูเหล็กดิ โอ้เหล็กแต่ละตัว เครื่องแต่ละชิ้น สุดๆทั้งนั้นเดี๋ยวเรารู้ครับ ว่ามันจะหนักกี่ตันว่ามันจะอะไรยังไงนะครับ ในส่วนนี้ ก็เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง มันเสียงมันจะเป็นยังไงมันจะติดได้ทำงานได้ไหมทำงานไม่ได้ก็ว่ากันไปทำงานได้ก็ว่ากันไปนะครับ อืม อ้าวโอเค ก็ในส่วนนี้นี่ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นขึ้นบนถาดแล้วแต่เขาจะล็อกแล้วเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเอาดู เดี๋ยวเขาจะดึงลักดึงดึงรัดแล้วก็ เอาสไลด์ขึ้นนะครับ พอจะรัดลงแบบ รัดลงแบบนี้เลยบ่ มัน
รัดลงรัดลง
มันมันเดียงนี่นี่ มันจะบ่เดียงบ่
โอ้ก็รัดไม่ได้รัดสุดโยแหม
รัดอัดเล่นบ่
รัดหลายตัว
เอา จัดไป เอามาดูครับ ดึงรัดเสร็จอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับให้เขารัดเสร็จก่อนว่าจะเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับมาขึ้น ก็ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะฝากทุกท่านกดไลค์นะ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐานเช่นเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถึงร้านผมจะสตาร์ทให้ดูทุกตัว ไล่รายละเอียดทุกตัวว่าเสียงเครื่องเป็นยังไงแบบไหนอย่างไรสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ถนัดทางด้านฝ่ายนี้นะครับไม่ว่าจะทำเหมือนที่ผมบอกอะยกปั๊มน้ำออกทำเป็นเครื่องปั่นไฟหรือว่าจะไปทำปั๊มน้ำสูบน้ำเช่นเคยสำหรับท่านผู้รับเหมานะครับติดต่อหาผมเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะ เอ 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 แป ห้าหนึ่งสาม มันก็จะขึ้นวุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์เหมือนเดิมนะครับ เน้นโทรนะครับ เน้นโทรแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ไม่มั่นใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มาแล้วก็โทรคอมาก็ได้ ให้เห็นหน้าผมให้เห็นหน้าสิ่งของว่าผมมีตัวตนจริงนะครับทำงานจริงค้าขายจริง ก็แล้วค่อยมัดจำ ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลส่งฟรีเหมือนเดิม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ